เออ บ่ปั่น ลูกพี่ เออ ผิดฮ่อง เออ ผิดไฮ่ ผิดไฮ่ นานี่บ่ปั่น ปั่นผิดนาแล้ว โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้มาดูสายโหดอีกแล้ว เอ้ย มาปั่นนาครับวันนี้ สายโหดนะครับผม ปั่นกันเกียร์ไหนเนี่ย มีแต่ขาแรงครับ นี่น่าจะปั่นรอบสองนะครับผม ไป ปั่นเสร็จแล้ว ลงนาวิ่งใหม่ครับ โอ้ ดินแตกดีมากเลย คันนู้นไปวิ่งใหม่แล้วนะ ลูกพี่ เพิ่นเอิ้นนั่น คันนี้ไปหยัง บ่ปั่นบ่ เออ บ่ปั่น ลูกพี่ เออ ผิดฮ่อง เออ ผิดไฮ่ ผิดไฮ่ นานี่บ่ปั่น ปั่นผิดนาแล้ว โอ้ย พี่ เออ ลูกพี่ ผิดนาเลยนี่ ผิดท่ง ผิดท่ง นานี้ไม่ปั่นนะทุกคน โอ้โห โอ้ โอ้ย ไปซะนั่น โห โหดแท้วะ ดูแกไปครับ น่าจะหน้านี้หรือเปล่า หน้านี้บ่ เขาให้ปั่นหน้านี้บ่
ไอ้ทะลุไอ้นั่นน่ะ ทะลุอะไรนะ อะไรนะเซม ทะลุตรงเนี่ย
ตรง
อันนี้เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ไว้รอมันแห้งก็ว่าจะไปหว่านข้าวแล้ววะครับ
อ๋อ อันนี้หว่านข้าวอีก
ครับ อันนี้หว่านข้าวแล้ววะครับ นาปังครับ
เอาแล้วน้ำมันมาจากไหนนี่
ฮะ
น้ำ
น้ำเอามาจากนู่นครับ มาจากเมืองสุรินทร์
โอ้
นี่ อันนี้เอาท่อพักออกบ่ มันดัง
ท่อพักออกครับ อันนั้นไปเชื่อมท่อพักแต่หมด ความจริงมันดังทั้งคู่เลย
บ่ ทั้งคู่เลย
<laughs>
โอเคครับ
ไปลูกพี่ โอ้ หน้านี้ก็ไม่ตัดนะครับ โอ้ ไปลูกพี่ หน้านี้ยังแฉะอยู่เลยครับ ไป ไป กลับคืน กลับคืน ปั่นผิด ปั่นผิด อ้าว <laughs> กลับคืนครับ โอ้ ลูกพี่เอ้ย ไป ไป ปั่นผิดนานะทุกคน
ครับ
ต้องกลับคืนด่วนๆ
ไปแล้ว
น่าจะหมดงานแล้วครับ พอดีแหละ ไปแล้ว โอ้ สายโหดครับ
เอามาดูแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาหรือเปล่า ไม่ใช่ ไอ้สายชาติ สายชาติ พาเพื่อนมาดู
อ่ะ สรุปว่าปั่นต่อบ่ ไปทำอะไรนี่ เอาปิดคันนาบ่ ไปแล้ว โอ้ย นาลมนะนี่ ทุกคน ไปไปมามาอยู่นี่แหละเจ้า น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ได้ปิดคันนานะครับผม โอ้ ปิดให้เขาขึ้น เอา เออ แจ๋ว ไป เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ